ครับครับครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูก็ไม่ได้หวังว่าอยากจะมาดังอะไรนะคะแต่ว่า
อ่า อ๋อ
แต่มีมัน9 ขวบ
เรียนโรงเรียนอะไรลูก
วัดป่าแดด
วัดป่าแดด
ค่ะ
ครับครับ
โหดร้ายมากอ่ะ
อันนี้รับมาติดต่อใช่ไหมครับ
อันนี้คือพี่ที่รู้จักกันนะคะเขาก็พอดีของหนู
เอาอันนี้เอา
กระตุกจัง
เก็บยังไง
แต่เราออกแรงแล้วให้เขาลงทุนแล้วเรามาบวกกำไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเงินนะคะพี่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากดีกว่าเรานอนเครียดเรานอนจมน้ำตาแล้วหรือว่าเราไปทำความน่าสงสารในเฟซอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะว่าเราได้
อันนี้เมื่อกี้ได้
ตอนแรกคือตั้งใจที่ว่าอยากจะ หารายได้เพื่อไปจ่ายค่าหนังสือแล้วก็ค่าชุดนักเรียนนะคะแต่ค่าชุดนักเรียนนี่เราสามารถเบิกคืนได้แต่มันจะมีค่า กระเป๋าค่าอุปกรณ์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพาน้องเข้ามาขายนี่น้องเขาสนุกไหมครับหรือว่ามียังไงมั้ง
สนุกค่ะน้องเขามีความสุขมากเดี๋ยวถามน้องเขาก็ได้นะคะ
อืมอืมคุณแม่ขายวันนี้เอาอะไรมาขายครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็จะมีน้ำมัมเบอรี่อะค่ะน้ำมัมเบอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นขวดใหญ่เลยนะคะแบบเป็นแบบขวดใหญ่แล้วก็จะมีแบบเป็นช็อตอะค่ะ
อืม
เป็นช็อต
อืมโอเค
ค่ะคุณเดช
น้องคุณแม่ครอบครัวคุณแม่นี่เป็นยังไงมีลูกกี่คนแล้วก็อะไรยังไง
สี่คนค่ะคุณแม่มีลูกทั้งหมดสี่คนค่ะ
อืม แล้วก็ส่วนของน้องนี่เรียนที่ไหนอะไรยังไงครับ
คุณนออนชื่อเด็กหญิงพิมพ์นภานะคะทองขันนาคชื่อเล่นชื่อ อะไรคะ
น้องจริงใจค่ะ
ค่ะน้องเขาก็จะเรียนอยู่ชั้นป.3 นะคะแล้วก็มีลูกทั้งหมดสี่คนคนโตก็เรียนอยู่ชั้นป.4 ค่ะ
สาเหตุที่น้องเขาอยากมาช่วยคุณแม่ขายเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ
ปกติคือคุณลูกเขาก็จะช่วยงานแม่ตลอดเลยอะค่ะเราไม่ได้บังคับว่าลูกต้องมาช่วยแม่ขายของนะอย่างเงี้ยมันเป็นจิตสำนึกของเขาเขาเห็นเราทำตลอดเห็นพ่อเขาทำงานตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
อยากให้คุณแม่มีรายได้เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพาทองคันนะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
อืม
เรียนอยู่โรงเรียนวัดป่าแดดค่ะ
อืมมาช่วยคุณแม่ขายของรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างช่วยคุณแม่เวลาไปขายนะทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
นะทำหน้าที่อะไร
ถือป้ายค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่
ทำไมถึงอยากมาช่วยคุณแม่ขายของคะ
อยากแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ
แล้ว เวลาเราขายของได้นี่เราดีใจไหม
ใจค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพี่ๆที่ขับรถผ่านหรือลูกค้าบ้าง
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยอุดหนุน
เราช่วยคุณแม่ขายของเวลาได้เงินมาเนี่ยเห็นบอกว่าอยากจะเก็บไว้เรียนหนังสือหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเงินที่ได้มา ลูกจะเอาไปทำอะไรลูก